พายมีหน้าที่จ่ายไฟเข้าสู่เมนบอร์ด
ไฟมีหน้าที่จ่ายไฟ เมนบอร์ดมีหน้าที่เป็นตัวประมวลผล CPU มีหน้าที่เป็นหน่วยประมวลผลกลาง แรมมีหน้าที่เป็นหน่วยประมวลผลหลัก ฮาร์ดดิสก์เป็นหน่วยความจำเอาไว้เก็บข้อมูลในระยะยาว แฟน CPU หรือซิงค์มีหน้าที่ระบายความร้อนเพื่อลดอุณหภูมิของ CPU ใส่แรมเลยนะคะ
ใส่แรมนะคะ
นี่ไปดันทำไม
มันเปิดอยู่แล้ว
เดี๋ยวก็หักใส่เคสนะคะ โทษและทำการไขน็อตค่ะ ใส่ด้านไหนบ้าง
จะตัดเสียงออกใช่ไหม
ใช่ได้แรม
ใช่ปะคิม
ฮะ
จะตัดเสียงออกใช่ปะ
ใช่ จะเป็นทำแบบเร็วๆเพราะขี้เกียจแล้ว
น็อตไหนวะ
น็อตเหลี่ยมๆคิดว่า
ไม่มี
ตัดเลยนะ
ฮะ
ตัดเลยไหมเนี่ย
เรื่อยๆปวดแขน
เปล่าถามไม่เฉยใส่จากด้านหน้าเหรอ
ใช่ค่ะ หนาเข้าไปเนี่ย
เอาเข้ายาก
ขันน็อต
ฉันจึงเป่าคาถาเพื่อเธอลงไหล
แค่นี้
ให้ทองที่แปะหน้าฉัน
มีแค่นี้ ไม่เอาไม่ละ ปิดก่อน
และไม่ได้คิดว่าตัวเองนั้นก็แค่เป็นคนหลายใจ ฉันแค่ใจร้าย จะยอมรับใคร
อันนี้ฐานอ่อนนะคะ
ฮะ
ไม่ได้เปลี่ยนฐานไบออส ต้องเปลี่ยนฐานไบออส ฐานไบออสจะเป็นรูกลมๆสีเงินเงิน ถ้าเปลี่ยนก็จะปกติ แต่ถ้าไม่เปลี่ยนต้องกด F1 นะคะ